สวัสดีครับ ep 79าทำพินัยกรรมอย่างไรไม่มีโมฆะหนึ่ง้อเปเซนเกณฑ์การจัดทําพินัยกรรมที่ต้องคือต้องมีความรู้ในการจัดทําพินัยกรรมกับผู้ที่มีความเข้าใจตามกฎหมายไม่ควรไว้วางใจคนง่ายๆในเรื่องพินัยกรรมเพราะบางครั้งที่ไม่อยากให้ใครรู้ก็ควรพิจารณาใจกองให้ดีต้องสนใจรู้หลักการให้ดีวิธีจัดการทําพินัยกรรมให้ถูกต้องตามกฎหมายต้องทาอย่างไรในเรื่องนี้เพื่อให้ทรัพย์สินตกสู่คนที่เราต้องการมอบโดยที่ทรัพย์สินอะไรบ้างมาก น้อยแต่ละคนเพราะส่อใจการเงินว่าเป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งในบางครั้งเราไม่เข้าใจไม่ถูกเท่าที่ควรถึงแม้จะคิดว่ามีความรู้ดีแล้วคินเองได้แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการไม่ถูกต้องตามกฎหมายนําไปสู่การโมฆะหรือโมฆียะได้ส่วนใ่การเงินแนะนําว่าถ้าจะให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วไม่ลําบากเกินไปให้ไปตามที่เขตเรือมเพอจะมีเจ้าหน้าที่ที่รู้และเข้าใจในเรื่องนี้คอยช่วยเราวิธีถือว่าดีที่สุดในการจัดการ พินัยกรรมเพียงแจ้งความประสงค์ที่จะทําพินัยกรรมเป็นทางการกับเจ้าหน้าที่เกตซึ่งไม่ต้องกังวลในเรื่องเปลี่ยนแก้ไขพินัยกรรมเพราะแก้ไขหรือยกเลิกได้ตลอดตามวิธีการตามกฎหมายที่กําหนดถือเป็นสิทธิ์ของเราโดยตรงพินัยกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายย่อมสมบูรณ์ดีในมุมมองทัศนะของสื่แสการเงินการทําพินัยกรรมให้ไม่มโมฆะร้อยเปอร์เซ็นเนี่ยทำตามแบบฟอร์มหลักเกณฑ์นคุณสมบัติที่กฎหมายกําหนดอย่างเคร่งครัดตามประมวลแพ่งและผ่าน คุณสมบัติที่ไม่เป็นโมคียะคือผู้ทำพินัยกรรมต้องมีอายุ15ปีขึ้นไปและมีสัมปชัชญญาไม่เป็นบุคคลที่สารสั่งให้ไร้ความสามารถและมีสติสัมปัชญญาสมบูรณ์ในขณะที่ทำหลักเกณฑ์ประเภทมีพินัยกรรมแบบธรรมดาแบบเขียนเองทั้งฉบับหรือเป็นเอกสารฝ่ายเมืองที่ศึสแรบมั่นใจว่าไม่เป็นโมคียะเพราะดำเนินการโดย หรือว่าเป็นแบบที่ปลอดภัยที่สุดเราก็าแต้งความดำรงนะครับไปขอทําพินัยกรรมกับนายอำเภอหรือหัวหน้ากิงก่งประจำอำเภออานวยการเขตหัวหน้าสานักง,ง,งานเขตตามกทมหรือพนักง,งานผู้ทําหน้าที่แทนต้องมีพยา,ยานอย่างน้อยสองคนอยู่ร่วมกันการบันทึกเจ้าหน้าที่จดข้อความตามที่ผู้ทําแจ้งและอ่านข้อความนั้นให้ผู้ตามและพยา,ยานฟังแล้วก็ลงมือผู้ทําพินัยกรรมจะต้องลงลายมือชื่อและพยา,ยาน ก็ต้องลงลายมือชื่อพร้อมเจ้าหน้าที่ลงมือชื่อหลายมือชื่อและลงวันที่มีข้อห้ามนะครับสําคัญในการทําพินัยกรรมพยานไม่มีคุณสมบัติอันนี้ก็โมกค่ะพยานเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผู้รับพินัยกรรมหรือผู้สมนุตหรือผู้ที่ไม่สามารถที่จะเป็นพยานได้พยานเป็นผู้ต้องห้าม ก็คือเยาวชนต่ำกว่า20วิกลตริตหรือเสมือนไร้ความสามารถก็เป็นพยานไม่ได้ถ้าขาดลายมือวันเดือนปีวินัยกรรมนั้นก็โมฆะมีการขูดลบตกแต่งหรือเติมก็ถือไม่สมบูรณ์เว้นแต่มีการปฏิบัติตามแบบเดียวกันกับการทำวินัยกรรมนั้นเขียนเองลงลายมือชื่อกำกับทุกครั้งที่แก่นี่แหละครับ เราควรที่จะทําพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองลดการถูกฟอ้องร้องเพิกถอนและต้องการทําให้พินัยกรรมนั้นสมบูรณ์ปรึกษาทนายเพื่อล่างให้ละเอียบรอบครอบที่สุดนะครับต้องมีพยานสําคัญคณสม,ม